ราคาผักล pues um um ่า nah, สุดวันนี training, 14, ้วันที incorpor, 24, 60, ่15เมษายน2567มะรุมปอกเปลือกวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมมะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมยอดมะขามอ่อนวันนี้250บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งใบวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัม กระลำปลีขาวแต่งผลวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีม่วงวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกวันนี้13บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีเขียววันนี้7บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีหัวใจวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมคณะฮ่องกงวันนี้90บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุยวันนี้8บ bueno าทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียวปลีวันนี้10บ bueno าทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้40บ bueno าทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้70บ bueno าทต่อกิโลกรัมผักกาดส้อยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนา วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขึ้นช่ายฝรั่งวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้45บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกลกผักชีวันนี้80บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่วันนี้เ0็บาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราวันนี้ like 40บาทต่อก kind of eh ิโลกรัมใบหัวรพาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายขาววันนี้1้0ยบาทต่อกิโลกรัมดอกกุ้ยช่ายเขียววันนี้ร3 0ยบาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมใบชาพลูวันนี้เ0บบาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้46บาทต่อกิโลกรัมข่าอ่อนวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมข่าแกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้35บาบาทต่อกิโลกรัมขิงแก่ วันนี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกสวนหอมวันนี้190บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเหลียงวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตเขียววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตแดงวันนี้70บบาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าแดงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้95บาบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลืองวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้35บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาหวานวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมลูกน <keeping. S 2> ้ำเต้าวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมบวบหอม วันนี o, ้ om, ke, on, ke, ino, in, 24บาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้28่บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้20บาทต่อกรมดอกแคร์วันนี้70บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้9้าบาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้9บาทต่อกิโลกรัมมะระขีนกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะระจีนวันนี้24ิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั่ว วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้ AP 20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเสือดิ้งวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศทอแดง วันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศซีดาวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปาะวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอนแลนด์วันนี้28บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลาง วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้300บาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้1้0บบาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่า วันนี้140บาทต่อกิโลกรัมยอดผักปลังวันนี้7บาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยมัดจุกวันนี้100บา100 <lusion> ทต่อกิโลกรัมแครอทไทยวันนี้16บบาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้4บาท30ตังต่อลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้6บาทสิตังต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้7บาท10ตังต่อลูกเห็ดกระด้างวันนี้180บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้1้0ยบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้65บาบาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ร1 0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์กลางวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ร3 0าบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้50บบาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้56บาทต่อกิโลกรัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าในใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสํหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ